ลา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 สบายดีจังวันนี้สบายดีจังเลยเฮ้ นั่นมันตัวอะไรนั่นน่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ นายคือใครอ่ะ ผมคือลูฟี่ครับ ฮะลูฟี่เหรอ เฮ้ อย่าบอกว่านายคือ เทพนิกะในตำนานอ่ะ ใช่ ทำไมนายต้องแปลงร่างเป็นร่างสี่ล่ะสเน็กแมนอะทำไมอะทำไมอะอยากรู้ทำไม ป้องกันตัวไงล่ะ อ๋อป้องกันตัว โอเคพอมีเหตุผล คือวันนี้ผมจะมาหา ใครจะมาหาใคร ข้าวโพด แมน พูดอีกทีนะ ข้าวโพด แมนเมื่อกี้ผมพูดไม่ชัดเหรอ แน่ใจนะจะไปหา แน่ใจอยู่แล้วเขาเป็นเพื่อนผมตอนสมัยมัธยม โอเค ก็ได้นะ แต่ถามจริงนะ แกแน่ใจนะว่า ข้าวโพดแมนมันจะต้อนรับแกได้จำแกได้หรือเปล่า ผมว่าจำได้แหละน่าจะจำได้ แต่นี่ตั้งแต่มัธยมเลยนะแน่ใจ เดี๋ยวคิดว่าแต่ข้าวโพดแมนมันคิดว่าเป็นศัตรู แน่ใจนะ แน่อยู่แล้ว โอเคถ้างั้นตามฉันมา เนี่ยถึงแล้วถึงแล้วเนี่ย ข้าวโพดแมน อะไร อะไรครับอะไรอะไรมีอะไรเหรอ เห็นไอ้คนเนี้ยมันชื่อว่าลูฟี่เฮ้ยลูฟี่เหรอ ใช่ เฮ้ยงอไปดิงอไปดิงอไปดิไม่ งอไปดิ กูใส่มาหาเพื่อน เอ้ยหวัดดีลูฟี่จำฉันได้ไหมจำฉันได้ไหม ฉันเข้าพูดเองนะจำได้ฉันจะมาหาแกทำไมเรา ใช่ yo what's up guy what's up โอ้ ช่วงนี้แกรู้สึกอะไรบ้างอะ กูก็ไม่มีอะไรแม่งนั่งดูทีวีไปทั้งวันทั้งวันโอ้โห ระหว่างมึงนั่งดูทีวีมึงเชื่อไหม ตอนเนี้ยกูจะบ้าตายอยู่แล้ว เพราะอะไร โอ้ยมึงน้อยยังไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาอีก นี่มึงรู้เรื่องอะไรกับเขาไหมเนี่ยถ้วยโอ้ยเจ็บไหมเนี่ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยแต่ความจริงก็ไม่เจ็บหรอกเพราะฉันเป็นข้าวโพดแมน พูดถึงแล้ว มึงจำตอนมัธยมได้ไหมที่เรามาเล่นอะไรกันอะ เล่นอะไรเดียตอนมัธยมตอนนั้นอะเราเล่นอะไร เป่า เป่ายิงฉุบตบมือ ใช่ มาแข่งกันมาแข่งกัน ยังยิงเยาปากกาเป่ายิงฉุบ ฉันออกกระดาษนายออกค้อน เอามือมา นี่ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ ยังยิงเยาปากกาเป่ายิงฉุบ ฮ่าฮ่าทำกลับโอ้โหมันเจ็บพอๆกันเลยนะเนี่ย เอ้ยมายังยิงเยาปากกาเป่ายิงฉุบฉุบ ฉันชนะ ฉันชนะ เตรียมตัวโดนได้เลยเพื่อน เออชิบหายแล้วกูถอยดีกว่ากูถอยละ ความเร็วเหนือแสงความเร็วเหนือแสง ความเร็วเหนือแสงไป ได้เลย เชี่ยเชี่ยเชี่ยต้องรีบวิ่งหน่อยนะต้องรีบวิ่งหน่อยนะก่อนไอ้ข้าวโพดมันไอ้ต่อก่อนที่ไอ้ข้าวโพดแมนมันจะมาก่อนที่ข้าวโพดแมนมันจะมาแม่งวิ่งเร็วขนาดนี้แล้วข้าวโพดแมนน่าจะตามมาไม่ทันหรอกวิ่ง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 กระโดด กระโดด ตุ่ม ยายโอ้ยเจ็บปะเนี่ยโอ้ย สวยละดูโหฉันอยู่กับที่ เขาพูดมันจะมาตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ย นั่งหาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบแล้วหาที่แอบไอ้ข้าวโพดแมนนี่ตัวไอ้ไป ขึ้นไปบนไอ้ข้าวโพดแมนมันไม่สังเกตหรอก ไม่สังเกตหรอกมันขึ้นไปนั่งบนเลยขึ้นไปนั่งบนกระเช้าเลยขึ้นมา เฮ้ยปลอดภัย ต้องยืนด้วยต้องยืนด้วยต้องยืนด้วยอ่ะไม่ทำไงให้มันยืนได้โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเขาว่ามันจะมาแล้วเขาว่ามันจะมาแล้วหาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ โอเคแอบไปละ นั่นไงมันมาแล้ว ฉันรู้สึกว่า ไอ้นั่นอะอะไรนะ ไอ้ลูฟี่มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ จากทางทฤษฎีของฉันแล้วไอ้ลูฟี่มันน่าจะไปไม่ได้ไกลหรอกเพราะความเร็วของฉันมันมากเกินไป แม่งเดือดปกติไม่เป็นอย่างเงี้ย เดินเดินเดินฮะนั่นมันอะไร มันมาแล้วมันมาแล้ว นั่นรอยคราบเลือดนี่จากที่ไหนวะใครวะ ใครทำรอยคราบเลือดวะเนี่ย เฮ้ยใครทำรอยคราบเลือดกูไม่สน แต่ตอนนี้กูต้องไปหาไอ้ ลูฟี่แล้ว แล้วไอ้ลูฟี่มันจะหายไปไหนได้อะ <laughs> ตัดทางมาดูที่ลูฟี่ โอ้โหโอ้โหอยู่บนหัวกูเชี่ยอยู่บนตีนกูเลยเหมือนหาที่แอบไม่เจอแล้วโอ้โห โชคดีไป มันไม่เห็นหรอกนะ หวังว่ามันจะไม่มาหาเราเจอนะ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย รู้สึกข้างหลังมันเย็นว่าผิดปกติ โอเคชัดเจนแล้วแหละไอ้ข้าวโพดแม่กูขอโทษอย่านะอย่านะ ข้าวโพดแมนเอาจริงมัดเอาจริง ทุกตัว โอ้โหมันไปไหนวะนั่นอะ ฉันคือมนุษย์คนแรกที่มาเหยียบดาว ดวงใช่ที่เรามาเหยียบดวงจันทร์นี่คือฉันคือมนุษย์คนแรกที่ฉันมาเหยียบดวงจันทร์ เย้มาเหยียบดวงจันทร์แล้ว เย้ แล้วก่อนอื่นนะ หาตรงก่อนหาตรงก่อนเฮ้ย อะไรมันมีมา อะไรวะนั่นน่ะ ยา ยา พอ โอ้ย แล้วโอ้โห ยา พอยโห ต้องรีบลงมาหน่อยละ ต้องรีบลงเลยแหละ เดี๋ยวนี่กูอยู่ไหนเนี่ยฮะดวงจันทร์ นั่นมันอะไรวะนั่น นี่คือการตัดภาพไปหาคนที่เพิ่งถึงดวงจันทร์คนแรก ทำไมวะเนี่ยกูใช้เวลาเป็น10 กว่าปีเพื่อจะสร้างยานอวกาศแล้วมึงมาถึงนี่ได้ไง กูนี่แม่งเศร้าเลยเข่าทรุดเลย นั่งสร้างเอายานอวกาศทำไมวะเนี่ย ไม่ ยสร้างทำไมวะเนี่ยสร้างแล้วก็เสียชีวิตเปล่าโอ้โหมันมาถึงดาวอังคารไปเวลา5 นาที ใช่ดวงจันทร์ดวงจันทร์ จะนั่งสร้างทำไมวะจะกลับมานะ ตัว อะไรวะนั่นน่ะหางดาวหางเหรอดาวหางเหรอ เฮ้ยดาวหางเฮ้ยดาวหางมาเดี๋ยวขออธิษฐานก่อนอธิษฐานให้กลับไปที่โลก ปิ้ง ฮะ เมื่อกี้นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ยทำไมเมื่อกี้มีคนหายไปอ่ะ ไม่รู้ ตอนเนี้ยฉันก็ ดูดิมีคนไหมวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะพูดถึงแล้วไอ้เมื่อกี้มันบอกว่า ขอดาวหางแล้วพูดถึงแล้วดาวหางมันหน้าตาของดาวหางก็คล้ายๆข้าวโพด อะไรอยู่ตรงหน้ากูโอ้ชัดเจนเลยกูวิ่ง ตุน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  ไหนมันว่าเฮ้ยนั่นไง ฟุ้ง แง่แฮ่ จับตัวแกได้แล้วไม่เทปวายยาย บ๊ายบายนะเพื่อน แกจะทำให้ฉันหลุดโลกวงโคจร เนี่ยเฮ้ยฉันรอดนี่เสร็จฉันละ โอ้ย ไหนมันวะ ชิบหายต้องไปละ มันไปไหนวะ มันไปไหนวะเนี่ย ฮ่า มันจะไปไหนได้ ฮ่าฮ่าฮ่ามันจัดการละเย้ยหนีหนีหนีย่า มันไปไหนอีกวะเนี่ย ย่า โอ้ย โอ้โหย สภาพลูฟี่ตอนนี้ดูไม่ได้เลยอ่ะ เออเฮีย เออเฮีย อาเฮียโอ้โหย เออโอ้ยเจ็บโอ้ย ฮะ อะไรอยู่ตรงหน้าฉันน่ะอะไรวะเนี่ย ฮะเข็มฉีดยางั้นเหรอ ฮะเฮ้ยฉันกลับมารอดแล้วแต่หมายถึงมันดูแขนขาฉันมันหายไปอ่ะอ๋อฉันรู้แล้วอุปกรณ์พิเศษ เครื่องประกอบกับนี่ไง โอ้โหนี่ไงขาฉัน โอ้โหนี่ไงตัวฉัน โอ้โหนี่ไงแขนฉัน กลับมาปกติแล้วเย้ เฮ้ออะไรวะนั่นน่ะ ข้าวโพดแมน แก อย่าบอกนะว่าซีรีส์เอาจริง มัดเอาจริง ยาย สลายหายไปแล้ว แม่งอะไรวะเนี่ย กลับบ้านดีกว่า บ๊ายบาย ฮ่าฮ่า เฮ้ย คนดูที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วย ถ้าไม่กด เดี๋ยวข้าวโพดแมนจะบินไปหามึง แล้วก็ฆ่ามึงทิ้งซะ ฮ่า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  อย่าลืมกดด้วยนะ บ๊ายบาย